ตอบเร็วคุณถามเร็วตอบเร็วจริงหรือไม่ไปไหนมาไหนต้องตัวติดกันตลอดเวลา
ไม่จริงครับ
ไม่จริงครับ
โอเคคุณจะอึกนะจริงหรือไม่คุณเคยไปบ้านของกันและกัน
จริงครับ
จริงครับ
เฮ้ยอันนี้อุ้ยอันนี้พี่งงนะอุ้ยอ่ะ ในโทรศัพท์ คุณมีรูปคู่กันมากกว่า 1,000 รูป
ไม่จริงครับ
อุ้ย
ไม่จริงครับ
อุ้ยอ้าวแล้วคุณมีรูปคู่กันเท่าไหร่
น่าจะประมาณแค่900ครับ
อุ้ย เยอะนะ900เยอะนะจริงหรือไม่ทริปเชียงใหม่naniไม่อยากตื่นไปวิ่งแต่ว่าถูก sky อ้อนวอนว่าให้ไปด้วยจริงไหม
ไม่จริงครับความจริงแล้วnaniเป็นคนชวนผมวิ่งครับ
อุ้ย
ครับ
อุ้ยตาย เอาตายแล้วเอายังไงจริงหรือไม่ sky คือเพื่อนสนิทคนเดียวตอนนี้อะคุณตอบ
จริงครับ
เอาพี่ถามnani
อ๋อโอเคครับ
พี่ถามnaniจริงไหม
<coughs> จริงก็ได้ครับ
จริงก็ได้
จริงก็ได้ครับ
จริงก็ได้อะคุณว่าจริงนะคุณว่าจริงนะจริงหรือไม่คุณทั้งสองคนแบ่งเสื้อผ้ากันใส่
บางครั้งครับ
อุ้ยเสื้อผ้าแบ่ง
ครั้งบางครั้ง
ครั้งบาง
ครั้งบาง
ครั้งบางอุ้ย
บางครับ
ยังไงยังไง
บางครั้งนี่ขาดด้วย <laughs> ไม่ใช่
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
วินเทจซื้อวินเทจครับ
อันนั้นน่าจะบางข้างอันนั้นน่าจะบางข้าง คุณชอบใส่เสื้อวินเทจเหมือนกันพี่รู้อะ